นะครับในข้อที่สามนะครับบอกว่าร้านขนมไทยร้านหนึ่งนะครับใช้เวลาในการทำขนมไทยห้าชนิดมีระยะเวลาที่ต่างกันไปนะครับเนี่ยแล้วเขาก็บอกเวลามาเนาะว่าอย่าง ขนมชั้นเนี่ยสองเศษหนึ่งส่วนสามชั่วโมง ขนมถ้วยโบราณบอกมาเป็นจำนวนเอ่อบอกเป็นเศษเกิน บ้าบินก็บอกมาเป็นเศษเกิน ข้าวเหนียวเปียก บอกมาเป็นจำนวนคละ ใบเตยสาคูบอกมาเป็นเศษเกินนะครับแล้วดูนะ เมื่อเริ่มทำพร้อมกัน ข้อความใดถูกต้องมันก็พูดว่าอันนั้นจะเสร็จในลำดับที่เท่านั้นอันอันโน้นจะเสร็จในลำดับที่เท่านี้ แท้ที่จริงมันก็คือการเปรียบเทียบเศษส่วนป่ะ เศษส่วนมากก็คือใช้เวลามากใช่ป่ะ เอออันไหนมีค่ามากก็ใช้เวลามากแหละอ่ะลูกดูครับ อย่างอันเนี้ย มันก็หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ชั่วโมงใช่ไหม หนึ่งชั่วโมงกว่าไม่ถึงสองชั่วโมงใช่ป่ะ อ่ะแล้วลูกดู อันนี้สองชั่วโมงกว่า อันนี้พอแปลงเป็นจำนวนคละก็สองชั่วโมงกว่า ตัวนี้ชัดอยู่แล้วว่าสองชั่วโมงกว่าตัวนี้ จากเศษเกินทำเป็นจำนวนคละ สามเอ็ดตั้งสิบสองหาร สิบสองสองยี่สิบสี่เหลือเศษเจ็ดเพราะงั้นก็คือสองเศษเจ็ดส่วนสิบสองก็สองชั่วโมงกว่าเหมือนกัน ดังนั้นไอ้ตัวนี้น้อยสุดแน่นอนเพราะมันเป็นตัวเดียวที่ใช้หนึ่งชั่วโมงกว่า เคลียร์ไหมลูก เอาล่ะ งั้น เอาแค่ตรงเศษส่วนของมันนะไปแปลงให้เป็นนาทีซะ เนี่ยสองเศษหนึ่งส่วนสามก็คือสองชั่วโมงแล้วลูกเอาหนึ่งส่วนสามเนี่ยหนึ่งส่วนสามชั่วโมงไปแปลงเป็นนาทีครับอ่ะเดี๋ยวครูทำให้ดูช้าๆนะ หนึ่งส่วนสามชั่วโมง ทำเป็นนาทีก็หนึ่งส่วนสามหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีใช่ไหม สามไปตัดหกสิบ สามไปตัดหกสิบได้ สามไปตัดหกสิบได้ ยี่สิบยี่สิบคูณหนึ่งได้ ยี่สิบแปลว่าอันนี้สองชั่วโมงยี่สิบนาที ขนมชั้น สองชั่วโมงยี่สิบนาที ไอ้พวกสองชั่วโมงทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวเอาแค่จำนวนนาทีมาเทียบกันก็พอ นะครับเอาล่ะ ต่อไปนะครับ เจ้าขนมถ้วยครับสองเศษสองส่วนห้า สองเศษสองส่วนห้าชั่วโมง ลูกเอาเฉพาะตรงสองส่วนห้าชั่วโมงไปทำเป็นนาที ก็ทำแบบเดียวกันก็คูณหกสิบเข้าไป ห้าไปตัดหกสิบได้เท่าไหร่ลูก สิบสองเออสิบสองสองได้ ยี่สิบสี่ ดังนั้นอันนี้ขนมถ้วยเนี่ยนะครับสองชั่วโมงยี่สิบสี่นาทีครับดังนั้นถ้าเปรียบเทียบแค่สองอย่าง อันไหนใช้เวลาน้อยกว่า ถ้าเปรียบเทียบแค่สองอย่างนี้ ขนมชั้นเออ อ่ะต่อไปครับ ตรงบ้าบิ่นนี่ไม่ต้องไปอะไรกับมันเลยเพราะมันเป็นตัวเดียวที่หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมหนึ่งชั่วโมงกว่าเอออ่ะต่อไปนะครับ เอ่อ ข้าวเหนียวเปียก ข้าวเหนียวเปียกข้าวเหนียวเปียก เอาตรง เอาตรงเศษส่วนของมันเนาะสามส่วนสี่ชั่วโมง ไปทำเป็นนาที คูณหกสิบเข้าไป สี่ ไปตัดหกสิบได้สิบห้าแต่ถ้าลูกท่องแม่สิบห้าไม่ได้ลูกจะนึกไม่ออกลูกก็ใช้แม่สองไปก่อน เอาสองตัดทั้งคู่เลยนะได้สองได้สามสิบ ตัดอีกครั้งหนึ่ง สองไปตัดสามสิบได้สิบห้า สิบห้าสามสี่สิบห้าซึ่งตรงเนี้ยถ้าลูกท่องแม่สิบห้าไม่ได้ลูกต้องต้องเสียเวลาคูณเอาจริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยสิบห้าคูณสามห้าสามสิบห้าแต่ทดหนึ่งสามหนึ่งสามทดหนึ่งเป็นสี่ เคลียร์ไหมลูก เออตรงนี้คืออีกสี่สิบห้านาทีนะ ดังนั้น ไอ้เจ้านี่ สองชั่วโมง สี่สิบห้านาที อ่ะใบเตยสาคูครับใบเตยสาคู เมื่อลูกทำเอ่อให้มันเป็น เออ มันจะได้สองเศษเจ็ดส่วนสิบสอง แล้วลูกก็เอา เฉพาะตรงเจ็ดส่วนสิบสองเนี่ย ไปทำให้เป็นนาที สิบสองห้าหกสิบห้าเจ็ดสามห้า ดังนั้นตัวนี้ สองชั่วโมง สามสิบห้านาที อ่ะงั้นลูกลองมาเรียงเนาะ ลูกจะได้ว่า จากน้อยไปมากนะหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่คือบ้าบิ่นเนี่ยหนึ่งชั่วโมงกว่าเนี่ยน้อยที่สุดละ เออแล้วอันนี้ยี่สิบนาทียี่สิบสี่นาทีสี่สิบห้านาทีสามห้านาทีน้อยสุดก็ต้องยี่สิบนาทีป่ะ เออก็คือสองเศษหนึ่งส่วนสามคือขนมชั้น เนี่ย ต่อจากขนมชั้นอ่ะจากยี่สิบก็ต้องมายี่สิบสี่ถูกป่ะ ยี่สิบสี่นี่ก็คือ ไอ้ตรงนี้เนาะสิบสองส่วนห้าก็คือขนมถ้วย เนี่ยสิบสองส่วนห้า สองเศษสองส่วนห้าหรือว่าสิบสองส่วนห้าคือขนมถ้วย นะครับ อ่ะต่อจากยี่สิบสี่ ต้องสามห้าก่อนแล้วถึงจะมาเป็นสี่ห้า ไอ้ตรงสามห้านาทีนี่คือเจ็ดส่วนสิบสองซึ่งก็มาจากสามเอ็ดส่วนสิบสอง เอออันนี้คือใบเตยสาคู แล้วที่เป็นสี่สิบห้านาทีตรงนี้นะครับนะก็มาจากตรงสามส่วนสี่ชั่วโมง นะครับก็คือข้าวเหนียวเปียกลำไยนะครับ อืม อ่ะอันเนี้ยเรียงมาเรียบร้อยแล้ว งั้นเราก็ดูเลยครับ ข้อความใดถูกต้องเขาถามว่าข้อความใดถูกต้องนะขนมชั้นจะเสร็จเป็นอันดับแรก ไม่ใช่ขนมชั้นอันดับที่สอง อันนี้ผิดไป บ้าบินเสร็จเป็นอันดับสาม บ้าบินอันดับหนึ่งเลย อันนี้ผิดไปขนมถ้วยเสร็จเป็นอันดับสอง ไม่ใช่ขนมถ้วยอันดับสามอันนี้ผิดไปข้าวเหนียวเปียกเสร็จอันดับสุดท้ายต้องข้าวเหนียวเปียกอันดับสุดท้าย ดังนั้นข้อนี้ก็เลยเลือก ข้าวเหนียวเอ่อตัวเลือกที่สี่นะครับ โอเค